คุณผู้ชมคะเคสของคุณจอยนะคะที่ไปซื้อประกันเป็นการประกันแบบการลงทุนเหมือนควบการลงทุนหรือที่เรียกว่า Unit Link เนี่ยนะคะผลตอบแทนค่อนข้างที่จะสูงเลยนะคะแล้วระยะเวลาในการลงทุนเนี่ยสั้นด้วยแต่พอครบระยะสัญญากลับไม่ได้เงินที่ลงทุนคืนคือได้ไม่ครบคุณผู้ชมลงไป6ล้านได้คืนมา3ล้าน2นะคะเงินหายไป2ล้าน8แล้วดอกเบี้ยก็หายไปด้วยเนี่ยนะคะแถมตัวแทนที่มาขายให้ก็ติดต่อไม่ได้เนี่ยเรื่องมาเลยมาถึงจุดที่ไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะเอาผิดกับตัวแทนใช่ไหมคะเมื่อวันที่16กันยายนที่ผ่านมาแต่ว่าในเรื่องของคดีทางคุณจอยก็อยากจะปรึกษาพี่หนุ่ยเหมือนกันว่าเรื่องนี้จะมีการเอาผิดทางกฎหมายยังไงได้บ้างแล้วก็จะสามารถเรียกร้องเงินคืนยังไงได้บ้างคะพี่หนุ่ยคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับก็เรื่องอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับอาจจะเป็นเรื่องของการสื่อสารนะครับตั้งแต่ตอนที่เรา ทำประกันนะครับกับกรมธรรม์อย่างที่ได้บอกไปเมื่อเบรกที่แล้วว่าถ้าเราดูแล้วเนี่ยในกรมธรรม์เนี่ยไม่มีระบุ ความรับผิดชอบที่เราต้องการ นาทีที่เราตัดสินใจซื้อประกันนะครับเราอยากได้อะไรเนี่ยเราคงซักถามกับตัวแทนบริษัทประกัน
ค่ะ
ว่ามันเป็นไปตามอย่างนี้ไหมเงื่อนไข
อืม อืม
อืม
ที่ว่า
อืม
คือดีลนี้ดีที่สุดคืออะไรที่สิ่งที่เราต้องการ เมื่อมันได้แล้วเราถึงตกลงทำประกัน
อ่า
แต่พอกรมธรรม์มาปุ๊บต่อไปนี้ท่านผู้ชมต้องมาอ่านนะครับ
ค่ะ
อืม
ว่ามันใช่หรือเปล่า
อืม
อืม
สิ่งที่เขาให้คำมั่นให้สัญญากับเรามันระบุไว้ในกรมธรรม์ไหมถ้าไม่ใช่ต้องรีบติดต่อทันทีครับ
ค่ะ
ติดต่อบริษัทเลย
อืม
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 นะครับหรือกรณีอย่างเมื่อกี้เนี่ยโชคดีที่คุณจอยไปร้องเรียนที่บริษัท
ค่ะ
แล้วระหว่างนั้นก็คงมีการโทรคุยกับตัวแทนประกัน
อืม
ค่ะ
แล้วก็ไปบันทึกเสียงกันไว้
ค่ะ
อืม
นะครับเสียงก็บันทึกก็จะน่าจะเป็นหลักฐานอย่างหนึ่งในกรณีเรียกร้องกันนะครับว่า
ค่ะ
ค่ะ
ได้พูดจริงไม่จริง
อ่า
อืม
แล้วบริษัทบอกว่าอยู่นอกขอบความรับผิดชอบอ้าว
อืม อืม
อ่า
แต่เขาพูดจริงนะครับ
อื
ค่ะ
ม
มีคุณจอยมีหลักฐานเอามาให้ร้องเรียนกับทางรายการให้เราดูนะครับเราก็
ค่ะ
เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับคุณจอยก็เอาเอกสารมาให้เราดูว่าได้ไป แจ้งความ นะครับที่สถานีตำรวจไว้ นะครับก็เรื่องอย่างนี้คุณจอยก็คงมีสิทธิ์นะครับว่าอันดับแรกนะครับร้องเรียนกับคปภ.
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็จะมีคณะกรรมการที่ดูแลเรื่องธุรกิจประกันภัยนะครับ
ค่ะ
ที่จะช่วย รับเรื่องดำเนินการ
อืม
ในขณะเดียวกันนะครับคุณจอยก็มีสิทธิ์ทั้งทางแพ่ง นะไปฟ้องศาลได้นะครับเรามีหลักฐานเรามีอะไรดำเนินคดีทางแพ่ง
ค่ะ
นะครับส่วนทางอาญานั้นเนี่ยจะเป็นการหลอกลวงหรือไม่ก็ว่ากันไปด้วยการสอบสวน
อืม อ
อืม
ทีนี้ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับถ้ามีการไปแจ้งความนะครับคดีอาญาเนี่ยเรียนอย่างนี้เลยครับในช่วงนี้เราเห็นมีธุรกิจอะไรที่มีการหลอกลวงกันทั้งหลายเนี่ย
ืม โอ้โหเป็นมหากาพย์อยู่ตอนนี้
ครับ
ค่ะ
หลายๆเรื่องเลยนะครับ อันดับแรกที่เราเห็นเนี่ยแนะนำก่อนนะครับว่าใช้สิทธิ์ให้ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ใช้อารมณ์ไม่ทำร้ายกัน ไปแจ้งความ
ค่ะ
พอแจ้งความปุ๊บพนักงานสอบสวนจะมีอำนาจสอบสวนทันทีเลยว่าเรื่องนี้ความจริงมันคืออะไร นะครับหน้าที่เขาบอกไว้ในกฎหมายแล้วว่าต้องสอบสวนให้ได้ความจริงว่ามันเกิดอะไร
ค่ะ
แล้วเอาความจริงที่เกิดนะครับมาดูว่าการกระทำอย่างนี้เป็นการกระทำความผิดกฎหมายฐานใด ข้อหาอะไรแล้วก็จะแจ้งข้อหาดำเนินคดีกันนะครับ
อืม
ทีนี้ในขณะเดียวกันกฎหมายบอกว่าคนที่ถูกแจ้งความก็สามารถที่จะมาให้การ นะเพราะในกฎหมายจะเขียนว่าให้ตำรวจสอบสวนให้ได้ความจริงพนักงานสอบสวนให้ได้ความจริงว่าความจริงเกิดอะไรคือต้องสอบฝ่ายผู้ที่ถูกกล่าวหาหรือผู้ต้องหาด้วย
ค่ะ
นะครับผู้ต้องหาก็มาให้การเถอะครับมาร่วมมือว่าถ้าเราคุณไม่ได้ทำผิดก็มาบอก นะครับหลังจากนั้นเขาจะสรุปสำนวนส่งพนักงานอัยการ นะก็แปลว่าสอบกันทั้งสองฝ่าย
อืม ค่ะ
เพราะนั้นเรื่องนี้นะครับ แนะนำคุณจอยว่าไปได้3ทางแล้วเท่าที่ผมมองนะครับ
ค่ะ
นะไปได้ทั้ง3ทางนะครับ
อืม
ก็อาจจะไปใช้สิทธิ์ร้องเรียนนะครับซึ่งเดี๋ยวถ้าเป็นอะไรก็ตามก็จะมีหน่วยงานหนึ่งก็คืออัยการคุ้มครองสิทธิ์
ค่ะ อ่า
และช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับที่เราจะให้ความรู้ให้คำแนะนำนะครับแล้วก็ไปดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมาย
อืม ค่ะ
นะครับ แล้วก็ เอกสารที่คุณจอยเอามาให้เราดูในวันนี้ก็ เป็นประโยชน์พอสมควรนะครับที่จะสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับเราเชื่อว่า
อืม
เรื่องนี้น่าจะต้องขึ้นมาเจรจากันก่อน
อืม
มานั่งดูความจริงกันอีกที
ค่ะ
นะครับและอาจจะต้อง ขอให้ทางบริษัทที่ทำประกันเนี่ยเขาได้ทบทวนก่อนว่าที่เขาปฏิเสธเนี่ย
อืม
นะเขาสอบสวนเรียบร้อยแน่ชัดหรือเปล่า
ค่ะค่ะ
อืมค่ะ
นะ
อืม
ครับบริษัทเขาได้คลิปเสียงอันนี้ไปไหมครับที่คุณจอยมาให้เรา
ได้ค่ะ
ค่ะ
อ้าว
ได้ทุกอย่างค่ะ
ขนาดได้ไปทุกอย่างบริษัทก็ยังปฏิเสธความรับผิดอีก
ถ้าเกิดกรณีแบบนี้แล้วต้องไปร้องเรียนกับหน่วยงานอย่างเช่นคปภ.คุณจอยเองจะต้องเตรียมเอกสารหลักฐานอะไรไปให้พร้อมบ้างคะพี่หนุ่ยคะเพื่อให้รอบคอบรัดกุมที่สุดอะค่ะ
ก็จะมีกรมธรรม์ที่เราทำ
อืม
ค่ะ
นะครับแล้วก็คลิปเสียงที่เอามาร้องเรียนที่มาเปิดให้เราฟัง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ เอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับ
กับการจ่ายเงินลงทุนอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ฮะการโอนเงิน
อ่า
อืม
หลักฐานการโอนเงินนะครับข้อสำคัญบัตรประชาชนอย่าลืม
ค่ะ ค
อ่า
แสดง่ตัวตนของเรานะ
ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปตรวจสอบนะครับซึ่งคปภ.เนี่ยปกติแล้วเนี่ยผมเองก็ยังเคยไปนะครับไปติดต่อเขาก็ทำงานรวดเร็วมากเลยนะครับ
อืม ค่ะ
เคยไปติดต่อเรื่องประกันภัยรถยนต์อะไรที่บางทีบางครั้งเราไม่รู้นะครับเจ้าหน้าที่แนะนำข้อมูลให้เราเพิ่มเติมอีกนะครับจนเราก็สามารถอ้าวมีอันนี้ด้วยเหรอผมก็ไม่ทราบเลยเขาบอกว่าใช้สิทธิ์เลยค่ะ
อืม
เราก็ดำเนินการครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเขาคงจะให้ความช่วยเหลือที่จะตรวจสอบเรื่องนี้ต่อไป
ค่ะ ค่ะเรื่องของพี่จอยเนี่ยเป็นหนึ่งในเคสที่ต้องเตือนภัยเพราะว่าเป็นเรื่องของการลงทุนแต่
ค่ะ
ครับ
ว่าถ้าพูดถึงการลงทุนตอนนี้ที่โอ้โหเป็นข่าวดังๆมากก็คือกรณีของมหากาพย์บริษัท The iCon
ครับ
ที่มีคนไปลงทุนกันเนี่ยโอ้เห็นบอกว่าน่าจะเป็นหลักแสนรายนะคะแล้วก็มีดาราอินฟลูเอนเซอร์เข้าไปเกี่ยวข้องกับการไปรีวิวไปเป็นพรีเซนเตอร์รวมถึงบางคนมีตำแหน่งด้วยนะเป็นถึงผู้อำนวยการด้านต่างๆของบริษัทเนี่ยนะคะทีนี้อยากจะให้พี่หนุ่ยฝากเตือนกันหน่อยเรื่องของการลงทุนต้องดูยังไงเพื่อป้องกันไม่ให้ถูกหลอกไปลงทุนในลักษณะของการเป็นแชร์ลูกโซ่ค่ะพี่หนุ่ยคะ
ครับคือเรื่องนี้นะครับมันก็จะมี ลักษณะผมเชื่อว่าอยากให้ท่านผู้ชมลองตั้งสตินะครับเราย้อนกันดู ถ้าใครทันนะครับตั้งแต่ยุคแชร์ลูกโซ่ในอดีตนะฮะ
เอาดังๆเลยแม่ชะม้อยปี 2535
โอ้น้องแอลเกิดทันเลยฮะ
น้องแอลเกิดปีนั้นพอดีค่ะ
อ๋อปีน้องแอลเกิดนะฮะนี่แสดงว่าเกิดมาก็ได้ยินเลย
ค่ะ ใช่โอ้
นะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ มันเป็นบทเรียนนะครับตอนนี้อยากฝากท่านผู้ชมว่าเราดูข่าวนะครับเราดูเรื่องราวแล้วเนี่ยต้องเอามาเตือนตัวเราเองด้วย เรื่องพวกนี้ถ้าไม่เกิดความโลภอยากได้ผลตอบแทนสูงๆ เศรษฐกิจไม่ดีทุกคนก็อยากเอาเงินเก็บมาทำอะไรให้มันงอกเงยเพราะคิดจะค้าขายก็คงลำบาก
อืม
คนซื้ออยู่ที่ไหนวันนี้
ค่ะ
นะครับหรือบ้านรถยนต์โดนยึดไว้รอขายกันอยู่เท่าไหร่
อืม
ที่ผ่อนไม่ไหว
ค่ะ
คนก็อยากลงทุนทีนี้พออยากลงทุนมันก็จะมีช่องทางพวกนี้ครับจะต้องทำยังไงที่หาผลประโยชน์ตอบแทนที่สูงสุดสูงเกินห้ามใจเอามาล่อใจกัน
อืม
นะครับผมไม่พูดเฉพาะคดีที่เกิดขึ้นอันนี้นะครับคดีทั่วไปที่ผ่านมาเนี่ยสำนักงานอัยการสูงสุดก็จะต้องมานั่งแก้ปัญหาแล้วก็มานั่งฟ้องคดีขณะเดียวกันผู้ที่เสียหายจากวงแชร์วงลงทุนนะครับก็จะมาขอให้เราเนี่ยดำเนินการเรียกร้องทรัพย์คืน
ค่ะ ค่ะ
นะครับให้กับผู้เสียหายซึ่งตรงนี้ครับสำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ยก็จะมีหน่วยงานที่ยื่นคำร้องต่อศาลนะครับให้ผู้เสียหายเนี่ยฟรีนะครับโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
อืม
เพราะฉะนั้นพอมันเกิดความเสียหายแล้วนะครับเข้าไปนะครับหรือสายด่วนอัยการ1157โทรเข้าไปถามนะครับทีนี้กลับมาสู่ตรงที่ว่าทำไมถึงโดนหลอก
อืม
เคยได้ยินไหมครับอยากได้เงินเขาเงินเราจะสูญ
ได้ยินบ่อยค่ะ
ถ้าเราไม่อยากได้นะแล้วเราอยู่บนชีวิตจริงว่า ถ้าเราทำธุรกิจเองเราควรจะได้ค่าตอบแทนเท่าไหร่
อืมคือประมาณว่าถ้าเกิดเขามาเสนอผลตอบแทนให้ในราคาที่มันแบบสูงเกินจริงอันนี้ให้เราพึงระวังเลย
ครับ เราคิดว่าเราทำเองจะไปรอดไหม
ไม่น่าจะได้ขนาดนั้นนะคะ
นะแล้วพอเขาทำเราก็ไปสังเกตดูเขาทำได้จริงไหม
อืมค่ะ
ทีนี้ ในกฎหมายนะครับท่านผู้ชมครับพรบการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนเนี่ยเขาใช้คำว่างี้ฮะ ทำด้วยประการใดๆตั้งแต่10คนขึ้นไปการฉ้อโกงประชาชนเนี่ยนะถึงตำรวจถึงจะถามว่าผู้เสียหายเกิน10คนไหม 10คนขึ้นไปจ่ายผลตอบแทนสูงกว่าดอกเบี้ยเงินกู้สูงสุดของสถาบันการเงินจะจ่ายได้
ค่ะ
แปลว่าสถาบันการเงินจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้สูงสุดเท่าไหร่
อืม ค่ะ
มีการเอามาล่อใจด้วยเงินที่สูงกว่า
อ่า
เริ่มเข้าเขาที่1แล้วนะครับ
ค่ะ
โดยนำเงินจากผู้ให้กู้มาหมุนเวียนจ่าย
อืม
แสดงว่าไม่ได้
ไม่ได้มีการซื้อขายสินค้าอะไรกันจริงแต่ว่าเหมือนกับไปเอาเงินของลูกค้าที่เข้ามาใหม่
ใช่ครับเอามาจ่าย
มาจ่ายวนให้กับรายเก่า
ให้คนเก่า
มันคือเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่เลยแบบนี้
ครับโดยไม่ได้มาจากกิจการโดยชอบด้วยกฎหมายเพราะฉะนั้นต้องดูด้วยว่ามีกิจการอะไรอยู่จริงไหม
ค่ะ แต่ของกรณีนี้บริษัทขายสินค้าจริง
ครับ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นในตรงนี้แหละครับ กฎหมายให้สันนิษฐานไว้ก่อน
อืม
ส่วนขายสินค้าจริงก็ต้องไปดูฮะว่า
ค่ะ
สินค้าที่ขายเนี่ย
อืม
ขายอะไรแล้วขายได้จริงไหม
ค่ะ
นะครับแล้วขายได้จริงไหมแล้วถ้าคนขายไม่ได้แล้วทำยังไง
อ่า
วันนี้เห็นไหมครับท่านผบ.ตร.ถึงออกมาบอกนะฮะว่า ถ้าใครที่คิดว่าเสียหายก็ให้ไปแจ้งความ
ค่ะ
เพราะว่าเราเองไม่สามารถดูได้หมดทุกไลฟ์ทุกโฆษณาว่าแต่ละโปรโมชั่นเนี่ยเขามีเงื่อนไขแตกต่างกัน
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเงื่อนไขไหน จะผิดไม่ผิดเรายังตอบไม่ได้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่การสอบสวนกำลังดำเนินการอยู่และ
อืม
ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมใครที่คิดว่าเสียหายนะครับล่าสุดก่อนหน้านี้เป็นเรื่องร้านทอง
ค่ะ
พอมีคนไปแจ้งความทีแรกบอกจะทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พอไปแจ้งความตอนนี้
อยู่ในคุกแล้ว
ยังไม่ได้ประกันตัวเลย
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้สิทธิ์ของเราตามกฎหมายเท่านั้นนะครับ
ค่ะ อ่ะฝากอีกนิดนึงพี่หนุ่ยคะเรื่องของพรีเซนเตอร์
ครับ
เตือนภัยกันหน่อยการจะไปรับงานรีวิวอะไรแบบนี้ต้องระวังยังไงบ้างเพราะว่าถ้าเกิดไม่ระวังอาจจะเข้าข่ายเป็นตัวการร่วมก็ได้ค่ะ
โอ้คำถามน้องแอลดีมากเลยครับมีคนมาถามเราเยอะนะครับโดยเฉพาะดารานักแสดงก็ติดต่อเข้ามาถามที่อัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือประชาชนแล้วนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้วัยรุ่น คนที่เราอยากทำงานเนี่ยบางทีมีคนมาจ้างไลฟ์สดขายของหรือมาจ้างเป็นพรีเซนเตอร์
อืม
นะครับหรือดาราเนี่ยมีคนมาบอกว่าช่วยรับหน่อยว่าคุณเป็นเจ้าของสินค้านี้เลย ให้หุ้นลมไปเลยแต่ให้บอกว่าเป็นของคุณนะเพราะคุณดัง
อ่า ค่ะ
แล้วก็มี
อืม
บริษัทมา back อยู่ข้างหลังเขาก็ทำ
ค่ะ
นะครับ ผมก็ถามดาราท่านนั้นกลับไปว่าสินค้าที่เอามาทำเนี้ยถ้ามันเกิดมีปัญหาคนไปใช้แล้วอันตราย
อืม อืม
ต่อสุขภาพขึ้นมา
ค่ะ
แล้วมีคนไปแจ้งความไปร้องอย.ไปดำเนินคดีถามว่า
ใครต้องรับผิดชอบ
ดาราที่ปรึกษาผมน้องรับไหวไหม
อืม
เพราะน้องไปบอกในทีวีน้องไปบอกใน YouTube
ค่ะ
น้องไปบอกในไลฟ์สด Facebook ว่า เป็นกิจการของน้องเอง
อ่า
คราวนี้ทำยังไงครับเราให้ข้อคิดตั้งสติแล้ว
ค่ะ อืม
นะ แล้วก็ตัวเองไปรับแล้วเนี่ย
ค่ะ
คนเขาจะฟ้องแพ่งฟ้องอาญาหมดไหมครับ
อืม
นะอาญาอาจจะเกิดอะไรที่ทำไม่ถูกต้องตามกระบวนการค้าขายอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
จะขายอะไรก็ตามต้องไปจดทะเบียนพาณิชย์
อืม
และต้องดูว่าเวลาโฆษณาอะไรเนี่ยนะเขาจะมีกฎหมายว่าถ้าสินค้าอย่างนี้ห้ามอะไรสินค้าอย่างนี้ห้ามอะไร
ค่ะ
มันไม่ใช่ทุกเรื่องที่จะพูดได้
อ่า
มันจะมีรายละเอียดที่ควบคุมอยู่ โดยเฉพาะบางคนบอกว่า เขาไม่เกี่ยวนะเขาไปรับจ้างโฆษณาแต่เวลาคุณรับจ้างโฆษณาเนี่ยเขาเอาสคริปต์มาให้อ่าน
อืม พูดหมดเลย
พอสคริปต์มาให้อ่านเนี่ยคุณได้ตรวจไหมว่าสคริปต์เนี่ยข้อความเนี่ยมันเป็นจริง
อ่า
100%
โดยเฉพาะไปพูดเรื่องของยอดขายทะลุเท่านั้นเท่านี้แล้วก็ชักชวนคนให้มาร่วมลงทุนกับทางบริษัท
ครับแต่ถึงเวลายอดขายนั้นไม่จริง
อืม
ผิดพรบคอมไหมครับ
ค่ะ
พอพรบคอมพิวเตอร์ใช้คำว่าเอาข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมก็คืออะไรครับ Facebook YouTube อะไรเนี่ยแหละครับใช่ทั้งนั้น
ค่ะ กลายเป็นว่าดารางานเข้าไปด้วย
ผิดพรบคอมแล้วนะ
ค่ะ
2จะเท่ากับร่วมกับเขาฉ้อโกงหรือเปล่า
อ่า
ร่วมเขาหลอกลวงไหม
ค่ะ
ท่านมีโอกาสปฏิเสธครับ
อืม
แต่ท่านดูเถอะครับหลายคนที่ปฏิเสธแล้วเนี่ยเวลาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วเนี่ยกระบวนการยุติธรรมเชื่อไหม
อืม
ศาลท่านลงโทษไหม
ค่ะ
ตำรวจเชื่อไหมอัยการเชื่อไหมผมเห็นโดนดำเนินคดีกันมาหลายรายและเห็นใจนะครับตรงนี้ถึงอยากบอกครับ ประชาชนและก็ดารานักแสดงนะครับถ้าอยากจะไลฟ์สดนะครับหรืออยากจะเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยถ้าท่านไม่เข้าใจนะโทรสายด่วน1157เข้ามาถามเราหรือใกล้อัยการตรงไหนมีอัยการคุ้มครองสิทธิ์
อืม ไปที่นั่นได้เลย
120 สาขาเข้าไปนั่งปรึกษาเลยครับเอาเอกสารให้ดูเลยว่าเขาอยากให้พูดแบบนี้
โอเคค่ะ
ถ้าเราพูดแล้วเนี่ยเสี่ยงไหม
ได้ค่ะพี่หนุ่ยโอเคเตือนภัยกันเอาไว้ลักษณะนี้นะคะแต่ว่าก่อนที่จะปิดท้ายรายการอยากจะพี่จอยเตือนหน่อยเคสที่พี่จอยโดนมาไม่อยากจะให้คนอื่นผู้ชมทางบ้านโดนเหมือนเรา
ครับ ครับ
อยากจะฝากข้อคิดอะไรให้กับคุณผู้ชมทางบ้านเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนบ้างคะ
ค่ะ ค่ะข้อคิดก็คือว่า ไม่มีอะไรที่มันเกินผลประโยชน์ที่มันจะเกินความเป็นจริงอะค่ะให้พิจารณาดีๆแล้วก็ตรวจสอบให้แน่ใจแต่อย่างเนี้ยกรณีเคสอย่างเงี้ยคือเราอะไปเชื่อตัวแทน ทำให้เราอะ คิดว่าเราจะได้แต่ถึงเวลาเนี่ยไม่ได้
อืม
ก็เท่ากับเหมือนเราถูกหลอก
ค่ะ
ก็อย่าเป็นเหยื่อค่ะแล้ว
ก็ ค่ะ
ก็คือสัญญาอะไรต้องลงไว้ในกรมธรรม์ประกันชีวิตให้ครบถ้วน
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
สมมุติว่าเราดูไม่เป็นอ่านไม่ได้ละเอียดหรือว่าไม่รู้ข้อกฎหมายเอาให้คนที่เขารู้ข้อกฎหมายดูให้ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ถ้ามีเรื่องเกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็อยากให้เข้ากระบวนการก็คือ
ค่ะ วันนี้ค่ะ อืม
ทำตาม ข้อกฎหมาย
ค่ะ
ค่ะเพราะว่ายังไงเราต้องได้รับการคุ้มครองสิทธิ์ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ
เราเชื่อว่าความยุติธรรมมีจริง
ครับ
ค่ะขอบพระคุณพี่จอยนะคะวันนี้นะคะที่มาแชร์ประสบการณ์เตือนภัยเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุน
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
นะคะ
นะคะ
ครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการหมอความมหาชนแล้วนะคะพี่หนุ่ยโกศลวัฒน์อินทุจันทร์ยงนะ
ค่ะ
ครับ
คะอธิบดีอัยการสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์พร้อมกับดิฉันแอลสรารัตน์รัตนสุวรรณลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะฝากติดตามรายการย้อนหลังผ่านทางช่องทาง YouTube หมอความมหาชนแล้วก็แฟนเพจ Facebook ของหมอความมหาชนด้วยนะคะวันนี้เราทั้ง3คนพร้อมทีมงานลาไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ